อร่อยเลยค่ะนี้อ่ะให้ดูนิดนึงนะแถมแถม ผัดพริกแกง พริกแกงเผ็ดหรือว่าพริกแกงแดงเนี่ยนะ กับกะปิให้หอม อาจจะใช้น้ำมันหมูน้ำมันไก่น้ำมันพืชอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมู อันนี้เป็นใบมะกรูด แห้งที่มีอยู่นะถ้ามีถ้ามีใบมะกรูดสดก็ก็ใส่ตอน ผัดเสร็จสุดท้ายได้นะ ถ้าจะให้หอมยิ่งขึ้นเนี่ยใบมะกรูดเนี่ยควรจะฉีกละเอียดนิดนึงจ้ะ นะ มันจะหอมกว่า นอกจากฉีกแล้วขยี้ขยี้หน่อยก็ดีนะอันนี้ไปเราจะจะใส่ตอนนี้เลยเพราะตอนที่รวนหมูเลย เพราะว่ามันจะได้นะมันแห้งอ่ะจ้ะเดี๋ยวก็จะปรุงรสนะ ปรุงรสด้วยรสดีซอสฝาเขียว น้ำตาลปี๊บ น้ำมันหอย รสชาติก็จะออกหวานหวาน เค็มๆหอมๆนะคะ แล้วผักบุ้งลง ผักบุ้งที่เราหั่นไว้แล้วอ่ะ เราก็ใส่ผักบุ้งลงไปแล้วก็ผัดไปให้มันยุบตัวแล้วก็เติมผักบุ้ง นะเพราะว่าผักบุ้งเดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวทีนี้การเตรียมผักบุ้งเนี่ยก็คือแน่นอนล้างให้สะอาดแหละ แล้วก็บิดเนาะ บิดให้ลำกล้องผักบุ้งอ่ะมันแตก อืมหรือไม่ก็กำก็ได้ กำให้มันแตก ค่อยหั่น มันจะได้แทรกไอ้แทรกซึมน้ำพริกได้ดีกว่าเหมือนเราจะทำแกงเทโพอย่างนั้นน่ะนะ อันนี้คือตั้งใจทำเยอะมากเพราะว่าจะกินผักบุ้งค่ะ นะตอนที่เราผัดหมูปรุงเครื่องอะรสชาติมันก็จะเข้มข้นเนาะเพราะว่าเราจะใส่ผักอีกเยอะมากเออ นะ หวานนำเค็มตามถ้าชิมตอนนั้นก็คือโอ้รสชาติจัดมากเพราะว่าเราจะใส่ผักบุ้งอีกเยอะไงนะอยากให้เข้าใจตามนั้นแล้วก็ถ้าใครผัดไม่เยอะนะให้ระวังมากๆเลยเพราะว่าถ้าเป็นพริกแกงสำเร็จรูปเนี่ยเขาจะเค็มมากแล้วเราก็ใส่กะปิด้วยเออ เพราะฉะนั้นให้ระวังความเค็มถ้ามันขาดน้ำปลาเราก็เติมทีหลังได้จ้ะนะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้รสชาติคือระมัดระวังอ่ะนะวันนี้ปาริดาจะไม่ชิมให้ดูนะ จะผัด ก็เก็บไว้ น่าจะกินได้สองวัน <laughs> ผัดทีเดียวไปเลย เดี๋ยววันนี้จะแค่ตักให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ บางคนก็อาจจะทำเข้มข้นกว่านี้ แต่ด้วยที่ปาริดาอยากจะเน้นกินผักไง ก็เลย เอาเข้มข้นแค่นี้พอ รสชาติกำลังดีเลยอุ้ย ถ้าผักบุ้งไม่เยอะนะ พลาดเค็ม จริงๆมันพลาดเค็มง่ายมากอะเมนูเนี้ยนะ เออบางคนอาจจะใส่เป็นหมูสามชั้นก็ได้อ่า หมูสามชั้น แบบเอาหมูมา รวนๆให้มันตึงๆหน่อย เออ มันคล้ายๆกากหมูอ่ะ เอ๊ะอะไรนะ นะ คล้ายๆหมู คือทำอะไรก็ได้ให้มันอร่อยนะอืม นะ เดี๋ยวข้าวสวยร้อนๆมาก็ โอ้โห สบายอุราเลยค่ะนี้ เพื่อนๆคนไหนอยากทานก็นั่งรถมาเลยค่ะ มี มันยังไม่หมดง่ายๆหรอกนะ มีค่ะ Welcome to my kitchen นะ ลาไปก่อนด้วยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้า Thanks so much everyone. Thanks for your support. Bye bye. Bye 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 bye. ว่าจะไม่กินให้ดูก็คาใจนะ แต่ข้าวนี่ร้อนมากเลย โอ้ อะเพื่อความบันเทิง ข้าวร้อนมาก อืมเป่าก่อน อืม ซื้อหอ